ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คนทั่วไปจะมาเที่ยว แล้วผมมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง นี่มันกลางหมู่บ้านในชนบทบราซิลเลยนะ
Segura vai comer você.
Sucuri come io.
ผมจะพามาดูว่าสิ่งที่เขาพูดกันว่าบราซิลมันอันตรายเนี่ย จะจริงไหม
ดีจ้ะตัวเอง โอ้โห นานมากแล้วที่ผมไม่ได้ทำคลิปอะนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บราซิล ผมอยู่ที่นี่ได้เดือนหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเนื่องจากอะไรหลายอย่าง ผมต้องปรับตัวเรื่องอากาศโคตรหนาวไหนจะเรื่องภาษาอีก People here they don't speak English, right? No.
No, they don't speak English.
มันยากมากที่มันจะถ่ายคลิป แต่ตอนนี้ภาษาผมดีแล้ว แล้วผมมาอยู่กับเพื่อนทั้งพี่ชาย ทั้งครอบครัวเขาดูแลผมที่นี้
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อตาเลสครับ Welcome to Thales Lima Football Academy in Brazil.
Porque muitas pessoas hoje.
Today is the first year anniversary of the Thales Lima Football Academy Building Champions.
But just show me a bit like how things going here, okay?
Okay, this is the football game.
ก็คือเหมือนกับเป็นวอลเล่แต่ว่าเล่นด้วยเท้าแต่เพราะเขาจะเล่นบนทราย
There we play football, like real game, football game. We have a challenge dancing today.
โอเค
So funny.
วันนี้จะมีโปรแกรมอะไรหลายอย่างมาก มันมีหลายเกมหลายกิจกรรม <laughs> โอ้ยนี่คือสนามฟุตบอล เขาก็จะฉีดน้ำฉีดสบู่ให้มันลื่นดูดิ
E assim três pernas.
ยาซีเก
Três pernas.
Três pernas ผมบอกว่าถ้ามาที่นี่นะให้เรียกผมว่ายาซีนสามขา ภูมิใจภูมิใจ นี่คือว่าวของประเทศบราซิลนะ โอเค isso como diz
Pipa.
Pipa pi pipa de Tailândia Sim, muita sim.
É sua?
คือคนที่เนี่ยเขาจะเรียกเฮ้ยมาดูว่าวของฉันว่าวของฉัน ผมก็เปิดรูปไอ้ว่าวที่ประเทศไทยอ่ะคนที่นี่แบบโอ้นึกว่านกอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าวที่บราซิลจะเป็นว่าวที่แบบเล็ก ๆ อะไรประมาณเนี้ยเออว่าวที่นี่แปลกมากเลยอ่ะหัวจะอยู่ฝั่งนี้ หางก็ยาวยาวเฟื้อยเลย ดูหางโคตรยาว
Ó, ó, ó. Algodão doce.
อืมก็เหมือนกับบ้านเราเลยรสชาติไม่ได้ต่างอะไรมากเลย
Você se lembra dele?
ไอ้นี่เขากำลังทำป๊อปคอร์นโอ้ย rápido rápido
Rápido o quê, mano?
ว้าววันนี้ทาเลสกับแฟนของเขาอ่ะคือเหนื่อยมาก คือเป็นวันครบรอบหนึ่งปีของเขาอ่ะเขาพยายามจะทำให้ทุกอย่างมันเต็มที่ ไม่รู้อาบน้ำยังแต่ละคนรู้สึกน่าจะยังมั้ง Campeão campeão Ah, sí, sí, I remember muitos mujeres tailandeses. Olha, vos, você.
É, vou pra Tailândia.
นี่คือทาเลสแฟนของเขา อันนี้คือลูกสองคน แต่คนนี้แสบมาก Who's big boss?
She's the big boss, the young boss.
See? <laughs>
Yeah, the,
So during this time until eight is for the kid only.
for the kids.
Olá, tudo bem?
Tudo bem?
Tudo bem? Sorry, I was recording.
Roberto, deixa aí.
Oi, rápido, rápido. Um, dois, três, vai!
Bora, bora, vem.
โอ้ ว้าว ว้าว Why she's crying? She lose. ลูกเจ้าของงานร้องเล่นแล้วแพ้
Oi, galera!
ไอเด็กเนี่ยนะคือผมจะส่งบอลแล้วเด็กเนี่ยคือเขาเข้ามามาปั๊มบอลน่ะแล้วก็เจ็บขาเออตรงเนี้ยเจ็บขา ตาเลสลีมาตาเลสลีมาลีมาตาเลสลีมา Amigos, amigos. Oh, ¿cuántos años? Trece, sim? Dez, thirteen, cinco, dez. Tens perguntar. Você creu que ela linda ou não?
More and less, more and less.
More or less, ok. fifty fifty. Ele fala muito linda. Ah, mas tem namorada.
É rapé, aqui é, ó.
Rapé, rapé.
É, é pro nariz.
Because I'm recording video, it's drug, I'm gonna be a problem.
No, no.
Rapé do índio.
Cheirei rapé, hein?
ลุงคนเนี้ยนะ เป็นแฟนของแม่ของทาเลส เราอ่ะจะไปอันสุคุริ sim pes quero comer piranha e olha sucuri.
O, o caldo, o caldo. A sucuri vai comer você. E eu...
Come sucuri? Oh, sucuri come io.
Come.
No, no, no. Io tenho macumba. <laughs> Brincado, brincado. Eh, quando jantar?
Jantar eight p m
So now just just relax. At eight p m people's gonna be coming more.
Yes.
ทาเลสเขาเคยเตะบอลที่ประเทศไทยนะเห็นไหมเขาเคยเตะที่อุดรอยู่ด้วย เขาเคยเตะที่ปัตตานีด้วย เป็นนักเตะดาวซัลโวของทีสอง เอ้ vocês anos treze. Que? Por que jogar aqui?
Legal.
Legal.
Ó que C A.
คืออะไรอ่ะ
Maxixe.
Como? Que?
Fruta, ah. Faz salada isso aí, filho.
อ๋อ salada แตงกวาแตงกวา
Tem quatro,
แตงกวา
tem quatro.
Vem aqui, onde é que eu tô aqui?
เต้นแข่งเต้น Bunda bunda. Warm up, warm up. I have to decide who's the winner, who's the loser, right?
Beleza, beleza.
โอเค คนแรกที่ผมเห็นผมตรงที่บราซิลตามเบงตามเบงไอ้นี่ก็ผมตรง
Jogadinha do Paquetá. Pisada na cabeça.
Ei, vou, vou, vou falar, vocês perder.
Não, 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 não.
Os que ganharam foram Ícaro e Juninho!
นี่คือแม่แม่ของตาเลสซิงมามาจิตาเลสซิงมามาจิอิโยตัมเบง
E também.
O cheiro de amor que vem chegando.
จากที่ผมได้เข้าร่วมหลายปาร์ตี้ในระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีการเหมือนกับว่าจ้างนักร้องดนตรีมาเล่น
Yes.
Namorado namorado
Não.
No.
Yes. Qual time? De futebol.
Favorito Thales Lima Academy พวกพวกเด็กชอบถามว่าผมมีทีมโปรดอะไร คือพวกเด็กเขาจะมีความฝันเช่น โอ้ฉันซันตอสนะ ฉันฟลาเมงโก้นะ คือไฟเขาแรงมากเลยนะ
Valeu.
Picanha?
Não.
No.
Alcatra.
Alcado. Boa noite. Meu português é um pouco, mas eu estudo muito trabalho cada dia. Eu amo aqui. Sim. Ah, agora mesmo eu escrevi música nova. Sim, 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 sim. Thales Lima gosto peidi. Peidi, peidi. Tá bom? Ok? Entende? Thales Lima gosto peidi. Brincando, brincando, tá bom? Foto. Obrigado. ดูนะ มีอะไรบ้าง
O Samir é, tá sempre quente ali.
โอ้หิวมะเขือเทศ โอเค isso Molho, sauce.
Lembrei.
Can I go do like this to her?
Olha eu chorando e dando porrada na mesa. Derrama, derrama.
<laughs> Wow, sing, sing, sing. Sing, sing. Obrigado. เป็นน้ำของบราซิล มันให้อารมณ์เหมือนเบียร์แต่ไม่ใช่เบียร์ มันเป็นน้ำผลไม้ชนิดหนึ่งชื่อว่ากัวรานาลองดูรูปดิ น่าจะเรียกทับศัพท์เลยหรือเปล่า ที่นี่เวลาเขากินอ่ะเขาจะไม่มีช้อนให้นะ มันจะเป็นส้อม เห็นปะแล้วพอเวลากินอ่ะ คือแบบตักอย่างนี้เลย ซอสเอาเนี่ยซอสมายองเนสอ่ะ อันนี้ก็เป็นสลัดมะเขือเทศปกติ เปรี้ยวๆเค็มๆ อันนี้ก็เนื้อ ตั้งแต่มาบราซิลนะผมกินเนื้อเยอะมาก เนื้อนุ่มมาก ถึงแม้ว่ามันเป็นงานวันเกิดโรงเรียนของทาเลส แต่คนที่เนี่ยเขาจะแชร์เงินกัน บางครอบครัวที่ไม่มีเงินเขาก็จะจ่ายแค่ประมาณ สามสิบเฮียว แต่บางคนที่มีเงินหน่อยเขาก็จะจ่ายประมาณ หกสิบเฮียว ก็ประมาณ สามร้อยหกสิบ บาท ไอ้หมา Cachorro fofo ว้าชอบอะเซ่ วู้ฮู้ผมไม่เข้าใจเลยเพลงอะไร
Como é que é?
Arabic Arabic คือจะบอกว่าคลิปนี้ผมดีใจนะที่ได้กลับมาถ่ายคลิปที่บราซิล ซึ่งการที่ผมมาบราซิลเนี่ยผมได้รู้จักคนหลายคนได้เรียนภาษาได้หลาย ๆ อย่าง เอาเป็นว่าผมจะพยายามทำคลิปให้เพื่อน ๆ บ่อย ๆ แล้วกันนะ What what you gonna do tomorrow?
Bro, we're gonna rest. But after clean all of this,
Sleep.
sleep two one week for a holiday.
One week holiday?
One week holiday, yeah.
Really?
Gonna go fishing, traveling, you know.
And I believe that this video, many Thai people gonna knew you were a former football player in Thailand, and now you have uh, like hundreds of students that you, you're trying to build them to be a professional players, right?
Former football player in Thailand. Yes. Yeah. ขอบคุณครับ
Go ครับ เอ้ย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 เฮียกัปตันเลยเอ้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 ย.